完成の成熟なんてしたくはないなわかるでしょう。
โอเค ถ้าพูดถึงสะพานขาวเนี่ย คุณจะนึกถึงอะไร ใช่ฮะ หลายๆคนก็คงจะนึกถึงการนับเสาสะพานแล้วก็การกั้นหายใจอธิษฐาน ซึ่งวันนี้นะฮะ เราจะมาพูดเรื่องการกั้นหายใจอธิษฐานกัน แต่คุณเคยรู้หรือเปล่าว่าคุณจะต้องกั้นหายใจอย่างน้อยกี่วินาที ถึงจะข้ามสะพานขาวไปได้ วันนี้ผมจะมาคำนวณแบบเล่นๆให้ฟัง ก็ตอนที่ผมนั่งอยู่บนรถฟรีนะฮะ ผมก็ดูเวลาบนรถฟรี ซึ่งรถฟรีเขาใช้เวลาในการข้ามสะพาน 1 นาทีเต็ม แล้วรถฟรีเนี่ยเขาวิ่งด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฉลี่ยนะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอามาคำนวณกันเล่นๆ เราจะได้ความยาวของสะพาน 500 เมตร แล้วลองคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ดู ถ้าคุณวิ่งด้วยความเร็ว 60 คุณจะต้องกั้นหายใจทั้งหมด 30 วิ ถ้าคุณวิ่งด้วยความเร็ว 90 คุณจะต้องกั้นหายใจทั้งหมด 20 วิ ถ้าคุณวิ่งด้วยความเร็ว 120 คุณจะต้องกั้นหายใจทั้งหมด 15 วินาที 120 กับ 90 มึงตัดทิ้งเลย คือ 120 เป็นไปไม่ได้แน่ๆ แต่ 90 อะ ถ้ามึงเก่งจริงมันก็พอเป็นไปได้ แต่กูไม่แนะนำให้ทำเพราะมันจะเกิดอุบัติเหตุ ที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือ 60 แล้วไอ้ความเร็ว 60 เนี่ยก็คืออย่างต่ำอะ คุณต้องกั้นหายใจให้ได้ 30 วินาที แล้วคุณต้องบวกไอ้พวกปัจจัยที่คาดไม่ถึงอย่างเช่นรถติด การสัญจรไม่เรียบร้อยนู่นนั่นนี่ไปอีก โอเค ไหนๆก็พูดถึงสะพานขาวทั้งที ผมขอพูดถึงเสาสะพานด้วยเลยก็แล้วกัน ตำนานเขาบอกไว้ว่ารุ่นพี่เข้ามานับแล้วมันได้ไม่เท่ากัน แล้วเขาก็หลอนกันไปเอง คือกูแบบงงมากว่าเอ้ยนับเสาสะพานได้ไม่เท่ากันแล้วมันหลอนตรงไหนวะ คือการที่มนุษย์นับอะไรได้ไม่เท่ากันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นการนับขั้นบันไดอย่างเงี้ย บันไดมีทั้งหมด 13 ขั้น บางคนอาจจะนับได้ 13 บางคนอาจจะนับได้ 14 บางคนอาจจะนับได้ 15 บางคนหนักหน่อยนับได้ 16 อย่างเงี้ย แล้วคุณลองคิดดูเสาสะพานอะมันมีเกือบ100อัน มึงคิดจริงๆเหรอว่ามึงจะนับไม่พลาดเลยอะตามความเชื่อเขาให้คน2คนนับแล้วเดินสวนกัน ซึ่งไอ้จังหวะเดินสวนกันมันต้องมีแบบ มันต้องมีเสียสมาธิมีนู่นนั่นนี่บ้างแหละ ซึ่งกูรู้สึกว่าการนับเสาสะพานแล้วได้เท่ากันเนี่ย มันรู้สึก Amazing มากกว่านะ มันก็เป็นไปได้แหละ แต่ว่ามันเป็นไปได้น้อย
頑張るよ頑張るよ、もっと元気を見せに来るよ。